สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่ๆครับผม วันนี้เราเดินทางกลับบ้านนะครับผม เดินทางกลับบ้านแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้นะครับดูมองใส่เต็มถนนเลยนะครับ โอ้เจ้าของมองมาใส่บนถนนนะครับเนาะ กู้ไปเลยเกิ้นมาแต่มันก็ขาดของเขาเกิ้น กู้ไปก่อนมาแต่มันก็ขาดของเขาตัว <laughs> นี่ครับแม่ๆครับผมอุปสรรค จะไปได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า มองเขาใส่เต็มถนนเลยนะครับผม ดูครับ ต้องทำยังไงเนาะให้กวนเกิ้ลลงไปกู้มองก่อนนะครับผม แม่ๆครับ <laughs> เดินทางกลับบ้านถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับผมแต่ว่า รถยังไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามองก็ มองเหลือ เหลือหลายหัวมากเลยนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวไปดูโอ้ปลาติดเต็มเต็มไปหมดเลยครับปลาเข็งนะครับแม่แม่ ปลาหมอนะครับผม ดูครับ น้องโป จะได้เข้าบ้านไม่รู้นะครับผม โอ้ปลาติดมองเต็มไปหมดเลยคนเกิ้ลบอกนะครับผม ดูครับ น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับแม่แม่ ดูครับโอ้โห มองไม่เห็นคอนกรีตเลยนะครับผมถ้าตกไปนี้นี่ หวาดกลัวมากๆเลยนะครับผม ดูครับ มองใส่เต็มไปหมดเลยนะครับแม่ๆครับผมนี่ หัวหนึ่ง เราต้องมากู้ออกก่อนนะครับโอ้ตัวนี้เขาใส่ริมอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ ต้องขับแบบระมัดระวังนะครับผมน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ย น้ำจะท่วมบ้านน้องโพไหมเนาะ ดูครับ ถนนเต็มไปด้วยสายน้ำเลยนะครับผมแม่ๆลึกนะครับผมนี่ลึกนะครับผม ถึงยางรถเลยนะครับ ยางเส้นใหญ่ๆนี่เกือบท่วมนะครับผม แต่ถ้าเราไม่เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า เราต้องเอาน้อง โพมาผูกที่บ้านนะครับผม ดูครับโอ้ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแม่ๆว่าบ้านน้องโพจะท่วมไหมครับผม นี่นะครับผม อุปสรรคของการเดินทาง มีน้ำนะครับ โอ้โหผ่านมาแล้ว โอ้ปลาเต็มไปหมดเลยนะครับแม่ๆครับผม ปลาเต็มไปหมดเลย โอ้ น้ำลึกมากเลยครับผม มารอลุ้นกันนะครับแม่ๆว่าบ้านน้องโพจะท่วมไหมครับผม โอ้ดูน้องหมาก็ดีใจนะครับผม เห็นน้องโพมาวิ่งเต็มหน้ารถเลยนะครับผม โอ้ไม่รู้รถจะขึ้นบ้านได้ไม่รู้นะครับแม่ๆครับผม นี่บ้านน้องโพครับผม บ้านน้องโพ อืมยังไม่ท่วมนะครับแม่ๆก็เหลืออีกไม่นิด นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูนะครับผม นี่ครับน้องเพร์ลเดินทางกลับถึงบ้านแล้วครับผม ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับผม โอ้กว่าจะผ่าน ทางมาได้นะครับแม่ๆเกือบเป็น สิบนาทีนะครับแม่ๆเพราะว่า กู้มองเขาไว้ก่อนนะครับแม่ๆเพราะว่าถ้ารถรถเราวิ่ง เร็วก็กลัวมองเขาขาดนะครับผมเพราะว่าเขาใส่ตัดถนนข้างถนนมาเลยนะครับผม ดูครับ น้องโพ น้องโพของเรานะครับผม น้ำไม่ท่วมนะครับแม่ๆครับผมน้ำไม่ท่วมนะครับก็เกือบจะท่วมนะครับผมแต่ว่าน้ำลดเริ่มลดลงแล้วครับผมดูครับ แม่ๆครับผมเริ่มน้ำเริ่มลดลงโอ้น้องโพไม่ได้ย้ายไปไหนแน่ๆครับผม สงสัยจะได้อยู่บ้านตลอดแล้วเพราะว่าน้ำลดลงแล้วนะครับผม อืม ดูครับ ส่วนรถเราก็เข้าไม่ได้ลึกนะครับแม่ๆครับผมเพราะว่าดิน เหนียวมากเลยนะครับผม ดินเหนียวมากเลย โอ้น้องโพ ท้ายนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ